เมื่อผมเห็นคลิป street workout คนจีนฝึก street workout ท่านี้ ผมตั้งชื่อท่าว่าอะไรวะเนี่ย เอวเอวลอยอากาศแล้วกัน หลายคนอยากให้ผมทดสอบ และผมก็อยากทดสอบ เซตที่หนึ่ง หืมกูนึกว่าพยูนเกยตื้นปะโถทำไปได้ และนี่ก็จะเป็นเซตที่สองนะครับ ผมไปดูคลิปมาใหม่แล้วผมดูคลิปตัวเองนะ เหมือนกับว่าผมยกขาน้อยเกินไปนะ รอบนี้ผมเลยพยายามยกขาให้สูงมากขึ้น สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับ ทุกคนดูหน้าผมทุกคน แล้วผมจะเก่งหน้าทำเพื่อ และนี่ก็จะเป็นเซตที่สามนะครับ เซตที่สามก็น่าจะทำดีขึ้นแล้วมั้งนะ พยายามมองกล้องเนี่ยนี่เป็นไงล่ะทุกคน โอเค อย่างนี้เพลงเพลงต้องเข้านะผมว่ายังอ่ะยังเขินอยู่อ่ะเพลงต้องเข้าแล้วเพลงต้องเข้า
Só couro brabo, me chamam de
จากใจฮะใครจะฝึกก็ฝึกครับผมฝึกแม่งครั้งเดียวเนี่ย <laughs> ฝึกกันเลย